เปิดตัวแล้ว เศรษฐีหวย 30 ล้าน หนุ่มใหญ่สุราษฎร์ถูกเต็มๆ 5 ใบรวยในพริบตา ดวงอภิมหาเฮงหนุ่มใหญ่สุราษฎร์ธานีถูกหวย 30 ล้าน ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในวันปีใหม่ไทย เทศกาลสงกรานต์ปี 64 เลข 6 ตัว 100787 เข้าเต็มๆวันที่ 16 เมษายน หลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ประกาศผลการออกรางวัล งวดประจำวันที่ 16 เมษายน รางวัลที่ 1 คือ 100787 เลขหน้า 3 ตัว 143 013 เลขท้าย 3 ตัว 478 264 และเลขท้าย 2 ตัว 56 สำหรับผู้โชคดีได้เป็นเศรษฐีปีใหม่ไทย ช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 64 ปรากฏว่าชาวบ้านอำเภอบ้านตาขุน จังหวัดสุราษฎร์ธานี ดวงมหาเฮงถูกเต็มๆเลข 6 ตัว รวม 5 ใบเป็นจำนวนเงิน 30 ล้านบาท ได้เป็นเศรษฐีสุราษฎร์ธานีคนใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด